คำว่าเข็มก็มัน ต้องเล็กเล็กเหมือนเข็ม อย่างเช่น ปลาเข็มมันก็ตัวเล็กมันไม่สามารถที่จะนำไปรับประทานได้ อันนี้เข็ม เล็กๆแต่เข็มอย่างนี้ ก็คือ เข็ม ไว้สอยผ้า หรือเราจะเรียกว่าเข็มเย็บผ้าก็ได้ นะ ยังมีเข็มอย่างอื่นอีกไหม ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องดอกเข็มนะมันเป็นดอกไม้แต่มีเข็ม อีกชนิดหนึ่ง อย่างนี้ก็เรียกว่าเข็มนะ ทั้งที่หัวมันไม่ได้เล็กอะมันใหญ่ แต่อย่างนี้แปลว่าก็เรียกเข็มได้เพราะว่า เอาไปควักนี่อย่างเนี้ย ทำไมถึงเรียกเข็มฟักมันควักจริงๆนี่จะทำให้ดูเนี่ยนะ คืออย่างนี้ เนี่ย กดเข้าไปในนี้อย่างเงี้ย นะแล้วก็ งัดขึ้นมาเขาถึงได้เรียกว่าเข็ม ควัก เข็มควัก อย่างนี้เป็นงานถัก เป็นงานถัก เรียกว่าถักโครเชต์ จะถักเป็นรูปอะไรก็ได้ นะแต่ส่วนมาก ที่นิยมก็ถักเป็นตุ๊กตาแต่อันนี้จะถักเป็นกระเป๋า ที่จริงโชว์ได้สองด้าน นะ คืออย่างนี้ก็คือเอา เศษจากไหมหรือจากด้ายเอามา ผสมกันถักเป็นกระเป๋าด้าน มันแปลกจริงๆงานถักเนี่ยมัน ถักใช้ได้สองด้านโปรดสังเกตว่า อย่างเนี้ยสมมติว่าอันเนี้ยสมมติด้านเนี้ยด้านหน้าตัวเราก็จริงนะแต่ลายมันไม่ค่อยสวยใช่ไหมเราก็อาจจะพลิกกลับ พลิกกลับ เป็น อันนี้พลิกแล้วถ้าด้านลายสวยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นลายก็คือเป็นด้านหลังที่เราถักนะ เนี่ยสมมติเราถักไปอย่างเงี้ยถ้าหากว่าพลิกเอาใช้ด้านหลังมาเป็น มันเป็นตัวโชว์อย่างนี้ก็ได้ เวลาเราจะทำงานก็ต้องให้เหมาะกับ ตาให้เหมาะกับความถนัด แล้วให้เหมาะกับว่า งานชิ้นไหนจะใช้ เส้น ได้ อย่างนี้เป็นได้ อย่างถ้าหากว่าเป็นไหมพรมก็จะมีความนุ่ม มันก็ทำมาจาก สังเคราะห์ด้วยก็ได้ เป็นขนสัตว์ก็เอามาทำเป็นไหมพรม คืองานอย่างเนี้ยเขาเรียกเป็นงานเย็บปักถักร้อย เป็นงานฝีมือ ถ้าบางคนนี่ทำไวๆก็อาจจะทำเป็นอาชีพได้ แต่ถ้าทำไม่ค่อยไวมาก มันเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวไม่ได้ เราก็ถักเป็นงานอดิเรกได้ นี่ก็คือ เดี๋ยวจะทำต่อให้เสร็จ